สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ KUM มีนำเสนอรถโดยสารที่ไม่เหมือนใครในร้านนี้เลยค่ะเป็น ISUZU FRR นะคะ 190 แรงม้าค่ะซอ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ แค่ 2,000 กิโลเท่านั้นเอง เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ
ทำไมแค่ 2,000 นะซอ
เดี๋ยวไปดูกัน นี่ไงทำไมไมล์น้อย เพราะไม่มีบันไดแบบนี้นี่เอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ราคานี้นะคะทำบันไดให้ด้วยนะคะพี่ขาไม่มีบวกเพิ่มค่ะ
สามารถบรรจุได้ถึง 30-40 คนกันเลยทีเดียวค่ะพี่นี่เลยนะคะ สวยเลยค่ะ
นี่นะคะ เป็นรถโรงเรียนนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ภายในสวยมากค่ะเก้าอี้นะคะหรือพัดลมก็มีนะคะราวที่ใส่ของก็มีนะคะนี่สวยๆเลยค่ะพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะหลังคาคือทำให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม300,000เลยนะพี่ไปดูรอบๆกันเลย
และลานของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่รถบรรทุกอย่างเดียวนะคะ รถแบบนี้ก็มีค่ะ มีอีกหลายประเภทเลย
ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้เบอร์นี้เลยค่ะ